งามคักเนาะ
เอ้ย สวยบักคักเลย
เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์อยู่ได้ว่าใส่หัวเสื้อบอกเพิ่นนะ บ่เคยใส่ <laughs> บ่รู้จักหัวเสื้อพร้อมหักหัวขาดเนาะใหญ่ขนาด
บ่จ้ะพี่น้องบ่จักคนหัวเสื้อแม่ ใส่
นั่นนะเป็นน้ำมันนะเออ
โอ้โหบ่
เป็นตาอ่อนซ้อนบ่
เป็นตาเอาไปเฮ็ดแนวได้เนาะ
เขาบ่ได้เบิ่งเนาะเขาพูดตั้งแต่จักโมงวะนี่ ปาดเบิ่งนะสาวลุงพุ่นน่ะกัน
เอาแม่เอา ผลงานจ้าพี่น้องเนาะสาวปุ้ยโพดเลยเนาะ
จ้า คักหลายคนนะ
หลายจ้าพี่น้องจ้า คิดเบิ่งสาวลุงจะฟ้อนใส่ตั้งแต่หันบ่เคยฟ้อนจ้า
จ้า
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนล แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุขุสุคนจ้าทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศจ้าพี่น้องมาเบิ่งเด้อ เบิ่งบ่ให้สาวลุงตื่นเต้นจังไดจ้าพุ่นนะ ป๊อด หลายคือเก่าจ้าโพนนี้พี่น้องจ้าพุ่นนะ อือหือ สุดหูสุดตาพี่น้องจ้าพุ่นนะ แม่นหมดเลยพุ่น แต่บ่แม่นของสาวลุงเห็นนะจ้าพี่น้องพุ่น ของน้องสาวเห็น ของสาวปุ้ยกับเบาบัดจ้าเบิ่งพี่น้องจ้า ป๊อดออกคักออกแน่เลยโพนนี่ ปีที่แล้วหันจากบ้านจ้าพี่น้องแต่ก็ออกสองเทื่อแล้วจ้าปีที่แล้วนั่น โอ้ย มาจ้ามา งัดกันเลยจ้าพี่น้องจ้า น้องจ้าถ้าสาวลุงพรพี่น้องอย่าว่าได้จ้าขอพูดสิเลยบอกลูก พี่น้องจ้า
พอฟ้อนอยู่เบิ่งแน่ค่ะ
พี่เจ้าบังผู้ใส่สาวลุงนะจ้า
พลึกเลยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
พี่ลุงเลย
พี่น้องจ้าพุ่นพุ่นพุ่น
เบิ่งกล้องสิกล้อง
พุ่น พุ่นมากองเสียก็ได้
กล้องเชียร์จ้าพี่น้อง มาเบิ่งมาเบิ่ง งามบ่งามสะออนหรือบ่สะออน
เบิ่งพี่น้อง
พี่น้องจ๋าโพดแล้ว เบิ่งเอาเบิ่งเอา ไปขุดกันเลยจ้า จ้ามาขุดเฮ็ดเด้อจ้าพี่น้องสะออนบ่สะออนบ่สาวลุงฟ้อนใส่ตั้ง <laughs> บ่เคยฟ้อนจ้าเถื่อพี่น้องมามามาขุดกันจ้า
หลายคักเว้ย
มางัดงัดกันพี่น้องจ้ามา
ไป
โพนนี่หัน ออก ปีที่แล้วเนาะสาวปุ้ยเนาะ
โอคุปีบ่โอคุบีบ่
ออก ทำซาที่เก็บมานะ
คุปีบ่
แมนเบิ่งจ้ะ
ปีนั้นเบาน้อยเนาะแล้วก็ไอ้ต้มแล้วก็เบาวัดแบบนี้
บ่น้อยเห็น แมน อาจจะเก๊ๆกลางๆเด้อจ้ะพี่น้องบ่คือ
บ่ต้มเนาะ
บ่าวต้อมได้ นะ โอ้ยพี่น้องจ๋าเบิ่งขา หวานเจี๊ยบ เบิ่งจ้ะ สวยงามมากสับปุ้ยงามปะ
งามจ้าคนน่ะ พุ่มพุ่มเนาะพอจะพุ่มพุ่ม
แม่น อุ้ย ได้แค่นี้ก็สวย เนี่ย
ส่ง เอฟ ซี บ่นี่
เฮ้ยส่งหาแล้ว
ว้าวคนน่ะพี่น้องจ๋า
งามขนาดจ้ะ
งามคัก
สมพ่นใส่อยู่ดิสับปุ้ยเอ้ย
จ้าแม่นแล้ว บ่ฟ้อนใส่จังได้เบิ่งกองเชียร์นี่ก็ดีว่าเต้นก็บ่หยุด
อุ้ย บ่เห็นบ่แม่นสาวลุงเห็นเองเด้อจ้ะพี่น้องปีที่แล้วบานเนาะสาวปุ้ยแต่ก็หลาย
แม่นจ้ะแม่น
งามๆจ้ะเอาทุกมัน แม่ซอยกัน ซอยกันเฮาเอา
ช่วยกันขุดหรือช่วยกันฟ้อน
ขุดช่วยกันฟ้อนช่วยกัน เที่ยว
ช่วยกันงัด ช่วยกันงัดเอาหนูเป็นคนงัดแม่อะไรเป็นคนนั้นนั่นเลยเอา
เนาะรวมด้วยช่วยกันเนาะ
เห็นบ่แม่สาวปุ้ย
ยังอีกได้นี่บ่ลุงเอ้ย
เอาได้ละ อ๋อพูดเผื่อ สีแล้วอยู่บนเนี่ยพอแห้งได้เนี่ย
จักแล้ว แม่น
ว้าย สมฟอเฮาเต้นอยู่ได้เนาะแม่เนาะ
อืม
เอา ได้ปะ ได้ไหม
ได้บ่
ได้ปะคุณยาย สองคนช่วยกันงัดได้จ้ะพี่น้อง
เครื่องดอกงามงามคักคุณนะ
เอาคุณแม่ลุยแล้วค่ะ เอาช่วยกันดึงเอา บ่ถึกแม่เอาบ่ถึก เอาเอาดิ
รวมด้วยช่วยกันเนาะคุณนะงามขนาด
อุ้ยอุ้ย
ขี้หิน
หินหิน
หินอุ้ย
ปลาทุก
โอ้ย
หิน
เอาได้สมัยเอาสำคัญสัน
โอ้น่าก็ได้แล้ว
พูนเอาทั้งหมดมัน เอาแม่ ดึงเลยแม่
แม่เอามือซ้อนเอาข้างใต้นะแม่
ข้างล่างสองสองมือ
งัดดินข้างใต้
เนี่ย ซอยกัน
ช่วยกัน ว้าวเนาะ
จ้ะ ป้อขาบางยาวสับปุ้ยเฮ้ย ได้ไหมคุณแม่
ไม่ต้องเอาข้างเอามือข้างใต้นะดึงดึง
เอาไม่เป็นไรเอาดึงไว้นั่นแหละ
ดินเหมือนที่เราขุดนั่นนะเออ เอามือซ้อนข้างใต้ดิน
อันนี้ใครทำหักเราไม่รู้เนี่ย
ไม่มันหักเองมันเนี่ย
หัวกินละ
ขาโอ้ยหวานคือกันด้วยเอาแม่เอาไปแกงเฮา
เอาเอา อืมแม่เอามือจกขี้ดินเลยแม่
ดินมันสุเนาะ
แม่ อย่างดีได้ดินผงเลย
โพนก่อนมันเปียกเนาะแม่เนาะที่เราเอาเนาะ โพนนี้ดินมันร่วนๆอยู่
นี่นะเห็นปะ ซอยกันถอนโน่นถอนง่ายขนาดไหน อ่ะคุณยายเอาไหม ออกไหมอ่ะ
ไม่ออก
เอา
ติดหากปาล์มเนาะ มันนะ จะดอกงามๆ
เอาวันนี้ คุณนะ มือขา
ทางทับนอนเอ็นเมดอยู่
พี่น้องเพิ่นถามว่า คุดแบบนี้ออกอยู่บ่ออกคือเก่าได้จ้ะพี่น้องจ้ะ
ออกคือเก่าจ้า
เนี่ยโพนที่แล้วสองเทื่อเนาะไอปีที่แล้วเนาะสาวปุ้ยเนาะ
แม่นจ้ะ แม่น
โพนนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ พี่น้องเมื่อคลิปสาวลุงอ่ะ
จำปูนได้อยู่บ่ที <laughs> ผู้คนเบิ่งดูก็อาจจะจำปูนได้เนาะ
แม่นจำโพนได้อยู่บ่จ้ะ แม่นเพราะว่านาน ยาวว่าจ้ะนะออกสองเทื่อปีที่แล้วค่ะ เนี่ยโอ้ยขา ขาเป็นขา
งามคักเนาะ
เอ้ย สวยบักคักเลย อ้าย
เอฟซีเพิ่นคอมเมนต์อยู่ได้ว่าใส่หัวเสื้อบอกเพิ่นนะ
แม่จ้ะ
บ่เคยใส่ <laughs> บ่รู้จักหัวเสื้อพร้อม
บ่จ้ะพี่น้องบ่จักมันหัวเสื้อเป็นอะไร
มันแล้วแต่โพนจ้าพี่น้องโพนน้อยโพนหลาย
คนนะ แม่น แล้วแต่ออกหน่อยออกหลาย
บางโพนก็ออก
อุ้ยขาพี่น้องจ้า
น้อย บางโพนก็ออกหลาย
แม่นจ้ะ ดินผงนี่เห็นบ่สวยขนาดเลย
ดินล้วนงามเนาะ
อ่ะคุณแม่เก็บค่ะ เดี๋ยวเด้อคุณแม่เด้อโอ้ย
อืม
ชับมือได้
แม่ดอก
บางดอกหันหัวขาดเนาะที่ใหญ่ขนาด
เอาแม่ ใส่
นั่นนะที่ดินน้ำมือใหญ่เออ
โอ้ทำบ่ โอ้ยขาเอาแม่
ปาดตัวอีแม่บุงน้ำอีแม่คนวะ
เบิ่งดอก ดอกมากใหญ่
บ่แม่นหาดอกนี่ไอ้ครึ่งโลละบ่
บ้า
นี่เอาไว้กัน
ฮะเอาบ่
<laughs> งามคักหลาย
เอาเอาไปแกง
เบิ่งขาอุบวบใหญ่ๆงามขนาด
ขาอวบอวบขาขาวขาว ขางามงาม
สูงยาวอาดลาดบ่
อืม
เป็นตาอ่อนซ้อนบ่
เป็นตาเอาไปเฮ็ดแนวได้เนาะ
ยายคัน
ขาค่ะ
ยายคันมาผู้เดียวเห็นนี่ซกเลยบ่ยาย
เออ ไม่รู้จะวิ่งไปทางไหน หัวเพื่อนเอา
<laughs> จะโอนคักมันหลายเนาะจะได้เพื่อนเอากะ
อืม
ได้ไหมล่ะ เอาไหมแม่ ว่าให้สาวลุงฟ้อนเป็นจังได้กับพูดกับโพเนาะ ปีหันหลายถามว่าหลายหลาย โทษแต่เพิ่นบ้านหลายกว่านี้เนาะสาวบุญเนาะ
นี่
แม่นจ้ะ
ที่เราเห็นปีที่
นี่ไม่ขึ้น
เพื่อนว่าแม่ เอา งาม
เต็มตะกร้าเลยจ้าพุ่นนะพี่น้องจ้า
ไป
โอ้ ขวดเนาะโอ้ขวดเหล้าผู้ใดแน่นี่
ขวดพ่อหือ
ขวดเราไอ้เคน
เป็นตาเป็กแท้
บ่ได้กินเหล้าบ่ได้กินเหล้าคือมีเหล้าดี
เอาพระเจ้า
เอาคุณแม่ลุยค่ะ ลุยเลยค่ะเก็บเลยค่ะ
คุยค่ะ คุยค่ะ
ยายก็จนฟ้อนใส่
ขายาวยาวขาเรียวเรียวขายาวยาว
โอ้ย เอา
เป็นตาเอาไปทำโนทำแนวเถอะเนาะเนาะ
จะไปเฮ็ดจังไดล่ะเนาะแนว
โนแนวท่านนี้นะ
ยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
เอาเฮ็ดบ่เป็นเด้เลย นอกจากเอา ไอ้บะตัวโรยๆที่มันกินบ่ได้เลยเนาะหวานเนาะเผื่อมันขึ้น
แม่ เอาแม่
อ๋อ
เดี๋ยวบ่เศร้าจักเทื่อ คือป้อง เพิ่นว่าเฮ็ดออกอีกอยู่บ่ถ้าเฮาขุดไปแล้ว ออกคือเก่าได้อจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเนี่ยค่ะ โพนนี้ออกหลายคือเก่า
บางโพน
ปีที่แล้วออกสอง
บางโพนฮักเอาบ่คุดก็ยังบ่ขึ้นเนาะถ้ามันบ่ขึ้น
แม่น แม่นถ้าโพนใดออกหลายๆเดี๋ยว บ่ปานใดสะลงไว้
มันสิสลับกันออก
แต่ว่าหางโพนนี่หันเหลือเสื้อเลยพี่น้องจ้ะ โอ้โห เฮ้ย
อืม
<laughs> เอาอย่าง อุ้ยศูนย์ศูนย์ ศูนย์เสียเดือน
ไม่ขึ้น
อ่ะคุณยาย จิ้มบถือแล้วมั้งเมื่อกี้เนี่ยเนาะ คุณอ่ะ
เพื่อสีเล็บข้างหน้านี่ข้างหลังบ้านหมดแล้วเด้
เห็นบ่ เอา
<laughs> จุดเหือแตกเหือแตกไป
แม่นแม่น
เบิ่งพุ่นน่ะโอ้ยงามคักงามแน่
เอาเลยค่ะ ขึ้นไหม
อืม
ขึ้นไหมคะ
อืม
โอเค
ไปเลยไปเลย
ลาไหม ลานู่น เอออ๋อนู่นอันนี้คุดไม่ได้เลย คุดถึงพลิกมือ
ไม่ได้นะไม่ได้อันนี้ก็เห็นไหมเนี่ย
เห็นไหนอะเอานี่เหรอ มันติดหักเนาะติดหักไหม
อ้าว อืม ยากไปเลย
ขาดแล้วแต่ว่ามันดึงบ่ขึ้น
อะไร ต่อคุณแม่
ต่อคุณแม่เร็วๆคุณแม่
อืม
อย่างแม่ ฮัก
อืม
เอา สวยมากเลย
เก็บเฮ็ดสำนี่ก็หอบอีเมนี่ก็ได้
เออยังเอ่ย เอาคุณยาย
แต่ตะกายายเหรอ
เอาตะกร้า นี่จ้าพี่น้อง พิลึกและเต็มแล้วขออนุญาตใส่ตะกร้าสีแดงเด้อจ้าบัดทีนี้
ขออนุญาตใส่ตะกร้านั่นเด้อจ้าพี่น้อง ถ่ายเทไว้ก่อนเนาะมันเต็มแหงโพด
แม่นแม่น ลืมพี่น้อง
ลืม
เอาลงตอนแรกลืมให้พี่น้องคนเบิ่ง
เนาะลืม
แม่น เบิ่งแม่ หลายบ่หลายเบิ่งเอาเด้อจ้าพี่น้องจ้า
ถ่ายใส่ตะกร้าไว้ก่อน มันล้นจ้า มันล้นใส่ตะกร้านี่ไว้ก่อน
ลุกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเขาคุดใส่ตะกร้าไหมใหม่
เต็มปนละ โอ้โอ้หล่นกับข้าของ
เมืองตะกร้าจ้ะพี่น้อง
ใหญ่บ่ใหญ่
ตะกร้าไปตลาดพอนะ
เบิ่งเอาจ้ะ เอาไปสะปุ้ยไปเนี่ย
ไปจ้า ภารกิจเฮายังอีกยาวนานได้นี่เนาะ
โอ้ยกระยาวเลยเลย
เบิ่งข้างหลังพูนะ
เต็มเลยพี่น้องจ้ะบ่ได้มาง่ายๆนี่นี่จ้ะ พูดแล้ว
ตากล้องกระหอบคนคุดกระหอบคนเก็บซ้อยกระหอบ
เดี๋ยวแม่
หิวเข่าวก็หิวเข่าวเด้อจ้าพี่น้อง แต่ก็ต้องเฝ้าคุดก่อนอยู่ข้างทางจ้า
แม่น
บริษัทเรียบร้อยได้นี่
เรียบร้อยเลย
มันบานแล้วเขาเห็นง่ายเนาะ
แม่น เอา
หิวเข่าวก็อดเอาซะก่อน
ใหญ่แล้ว
ใหญ่เลยอดเอา
<laughs> ได้หมดเอา
ใหญ่เลยจ้าอดเอาพี่น้องจ้า
โอ้งามมากละ
งามคักหลาย เอาแม่ดึงเลยแม่
ดึงเองมันเอาอยู่ฝั่งนู้น กูอยู่ฝั่งนี่ ว่ายน้ำไปไม่ถึง
โอ้ย เสียดายขาเนาะหัวบ้างใหญ่ๆเลยคน ไป เก็บคุณแม่ เดี๋ยวบานจักหน่อยเราไม่เป็นอย่างดอกเนี่ย
เก่งคอยก็มักดอกบานๆนี่แหละค่อย
อืมเสียโดนเนี่ย
ค่อยว่ามันเข้าเนื้อเข้าหนังดี
มันหวานดี
แม่มันเข้าเนื้อเข้าหนัง
โทษนะ
ดอกพุ่มๆแม่มักค่อยมัก
ดอกโดนนี่เนาะ
สาวปุ้ยมักดอกพุ่มๆจ้าดอกน้อยๆโบปานไหนเด้อ
เอาคุณแม่เก็บมา ได้ไหม ติดเหรอ อุ้ย ปอเถอะ ปอนะ ปอเถอะ เอาแม่เอา เอามาพี่แม่ตะกร้า
เขาบ่ได้เบิ่งเนาะเขาพูดตั้งแต่จักโมงวะนี่ <laughs> ปาดเบิ่งนะสาวลุงเขานะกัน
โอ้ ใหญ่ๆบวบจ้ะพี่น้อง
ขาพลึกเนาะ
พี่ลูกนะเอาแม่ ตะพี่ตะปุ้ย ไปวะ
โอเค
เอาแม่
แม่จักฮู้จักโอเควะ ที่แม่คนสมัยใดนี่
สมัยนี้แหละ
บอกนึกว่าพระเจ้าตากสิน
อันนี้คุณแม่
เก็บมันมือขนาดเนาะ
โอ้ดอกบาน เอาแต่ดอกบานไม่ใช่เนาะบัดนี้เต็มตะกร้าเฮาเลยอีก มาพี่ก่อนคุณยาย
ดอกบานใส่หิงเต็มเร็วเนาะทีนี้เนาะ
อันนี้สิบจิ้มลง ที่เราเอาไปใส่ด้านได้ก่อน หวานเอาแม่ดึงนะ เอาแม่ เทิบมา ใหญ่แล้วเทิบมา
โอ้ยังอีกหลายเนาะเฮา
ร้ายเลย
ดักคุณยายเต็มกล้องเลยจ้า
เอาไว้ก่อนคุณยาย ได้ไหมแม่
ขาดดังก๊อก
ยังบ่หันบ่ บ่ขาดที่คุณยาย
บ่ขึ้น
บ่ขึ้นนะ
มันคาหักไหมนะมันแน่นมันเลยแบบขาดเลยแต่มันบุขึ้น
อืมแม่นแม่ แม่น
มันต้องใช้สองมือ ช่วยกันเด้อแล้วพวกนี้ก็ไปกินข้าวก่อนเฮา
เพิ่มพลังก่อนไหม
แม่ตากล้องสีซอกแล้ว
เอาแม่ เทิบมาสับปุ้ยใกล้ๆเห็นบ่ เอาแม่ เอา เอาแม่ เอาเงินอะไรเก็บไปได้ละ
เออไม่เก็บฟังมันบ่บังกล้อง
ได้ค่ะ ทำไม เห็นไหมจ๊ะปุ้ย
เห็นจ้าเอาเลย
อ่านคือใบฮักแล้วตอนนี้ เพื่อนยังดอกเนาะเพื่อนบานแล้ว ป้าเสียดายแม่นี่นะ
อืม
เอาไหมนะขานะไปเกงเนาะ
เอาเลยขามันเจ๋ง
ดึงแม่ดึง ใกล้แล้วเขาใกล้จะเสร็จแล้ว
คนบ่
เบิ่งขึ้นน้อยนี่แต่ว่า
ป้าดสปุยบ่น้อยบ่แม่นเด้อ
บ่แล้วง่ายเนาะ นี่นะเบิ่งนี่นะเบิ่งขึ้นน้อยนี่นะว่ายังยังสับนี่นะ
เอาไว้ปะนะ แม่น อืม
อืม
โดนกินแล้ว โดนกินแล้ว เอาแย่งพวกได้ไหนได้
แม่นอยู่บ่สรุป
แม่น
แสดงว่าเขาให้ปลูกบ่ได้
แม่นโอ้ย
อืม
โดนแล้วคุณแม่เอ้ยเอา ไป
นี่
จะได้ต้นกระบาลแล้วมันเป็นยังไงเป็น
แม่นทิมเอาเลยขามันขึ้นยาวแล้ว
โอ้นะโอ้พี่น้องจ้ะ โพดแล้วอันเนี้ย
สุดยอด
เอาคุณแม่ไว้โพดตัวบาน เอานะตัวจูบนะทีนี้ โอ้นะ โอ้ขา เอาก่อน สับผู้เห็นอยู่ป่ะคะ
เห็นเลย
อุ้ย ขาเปล่า โอ้ยเต็งฮักแล้วเนี่ยอย่าเนาะ
จ้า
สวยมากเลย เดี๋ยวแม่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวบุ้งอะไรอ่ะ ไอตัว มดลิ้น แม่มดลิ้นเต็มเลย
อืม อืม
นี่นี่มดลิ้นเต็มเลย เดี๋ยวมากัดก่อนเด้อ คอยเลี้ยวก่อนคอยเลี้ยวก่อน
มึงเก็บกดมึงเก็บเลย
คอยเลี้ยวก่อนคอยเลี้ยวก่อน
มึงเก็บเลย
<laughs> บ่ไหวเลยบ่แม่
อืมมันต่อยมือกูแล้ว
บ่ไหวแล้วมดลิ้น
ต่อยมือกูแล้วมันต่อยมือกูแล้ว
อีแม่อีว่ากูใส่กล้อง ต่อยโมหนูวะนี่
เอาได้ปะ ได้ยัง
ได้ได้
เอา แม่เอาให้พ่นน้องพ่นเบิ่งเนาะ
อืม
สวยปะ
สวยบ่ค่ะ
ว้าวสุดยอดจ้า งามครับ
อือหือ
ว้าวใส่ลูกยีลึงสองดอกนั่นได้ฮะ
ยังนี่ดินี่ดินี่ดิยังได้พี่ดิ
บอกโอ
เออ้เอาคุณแม่
อึ๊บ ดอกงามๆ
เอา
ว่าใส่มือเราสิ
บ่หนา ดึงก็ย่านยากได้ปะเนี่ยเอาแม่
อืมแม่เอามาใส่นี่ก่อนดอกบาน
บ้านนี่ทุ่งลอยทุ่งลอยทุ่งลอยมาเอานี่ใครเอาไป
บอกไผนี่
อุ้ย จะได้ของนะ พูนะขาใหญ่ๆงามๆขาหักบานเนาะ
อืมแม่น
จับปุ้ยเอ้ย
ขาดแล้วก็คือดึงยากคือเก่า
พูนะขา ขาบางยาวเนาะ พูนะ ตัวนี้ดิ ไป เบิ่งดอกเห็ดจ้าพี่น้องโพดแล้วพูนะ ยังยังบ่เบิด
ยังบ่ทันหมดจ้า
มาตะปุ้ย ตามมา ไม่เคยเอาได้บ่งเลย ออกลามเลยเนาะปีนี้เนาะ
อืม
เดี๋ยวขออนุญาตขุดก่อนเด้อ เอาทีเดียว
เก็บทีเดียวเนาะ
แม่น สวยบ่สะปุ้ย
สวยมากมาก
มาโอเคไป ดูผลงานจ้าพี่น้องเนาะสาวปุ้ยโพดประเทศเนาะ
จ้า
บักร้ายจ้าพี่น้องจ้า
คักหลายคุณนะ
คิดเบิ่งสาวลุงจะฟ้อนใส่ตั้งแต่หันมันบ่เคยฟ้อนจ้าเจ้า
จ้า ตะกร้าแดงตะกร้าแดงนี่ข้างใต้ดอกตูมแล้วจ้า
เห็ดหลาย ดอกโจมเด้อจ้าพี่น้องนี่นะข้างล่างนี่อันนี้ดอกบานทางใส่ตัวนี้ก็สิเต็มเนาะสาวปุ้ยเนาะก็เลยมาใส่ตรงนี้จ้าพี่น้องจ้า
จ้า
จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้นะจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามให้ป้าต้อมผู้สาวลุงหน่อยเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศจ้าที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวต้อมกับสาวลุงนะจ้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า ไปแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ